ครับ สวัสดีครับถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดินทั้งหมดนะครับ27ไร่3งานนะครับ27ไร่3งานนะครับ พิกัดคือตรงนี้เลยนะครับ พิกัดคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงสามแยกนะครับที่ดินของเราคือแปลงนี้เลยนะครับ27ไร่3งาน ไร่ละ250,000 บาทนะครับ เส้นนี้นะครับจะไป ตำบลสักกระโจมตลาดโรงเกลือปั๊มน้ำมันนะครับเพียงแค่10 กิโล ด้านนี้ไป ตำบลหนองปิงอำเภอละฟ้านจังหวัดกาญนะครับไปอำเภอละฟ้านประมาณ12 กิโล นะครับโดยประมาณ ที่ดินรอบข้างนะครับจะมีเพื่อนบ้านรอบข้างเลย ตลอด ที่ดินนะครับ ที่ดินอยู่ในเขตตำบลสักกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินเป็นใบโฉนดกุดแดง27ไร่3งานนะครับ ไร่ละ250,000 บาท ที่ดิน ถมไม่มากนะครับประมาณ1 เมตร27ไร่นะครับ เป็นที่ไร่มันการเกษตรนะครับเหมาะกับการ ทำ กิจการนะครับค้าขายอยู่ตรงเยื้องกับสามแยกนะครับ อยู่ตรงเยื้องกับสามแยกนะครับ ที่ดินอยู่ตรง เยื้องกับสามแยกนะครับเส้นนี้จะไป บ้านน้องแต่อำเภอด่านช้างนะครับตลาดน้องอีพังไปได้หมดเลยนะครับ ก็ประมาณ20 กิโลนะครับ ที่ดินนี้อยู่ในเขตอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ20 กิโล ตัวจังหวัดสุพรรณบุรี60 กิโล จากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณ120ถึง130 กิโลนะครับโดยประมาณ ที่ดินของเรานะครับ ได้ทำการ เคลียร์ลิงหน้าแปลงที่ดินนะครับ หน้ากว้างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ200 เมตรนะครับใกล้เคียงนะครับโดยประมาณ ด้านท้ายของแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็น ทางสาธารณะนะครับไฟฟ้าแรงสูงสองด้านเลยนะครับทางทิศ ใต้และทิศเหนือนะครับ ทิศใต้เป็นถนนหินคลุกนะครับเป็นทางตันติดทางสาธารณะนะครับมีไฟฟ้าประปาท้ายแปลง ด้านหน้าไฟฟ้าแรงสูงเหมือนกันนะครับไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงเหมือนกันนะครับติดถนนดำ ลักษณะรูปสี่เหลี่ยมนะครับพื้นผา ที่ดินดินนี้นะครับเหมาะกับการเกษตร ปลูกบ้าน ที่อยู่อาศัยทำโคกนอกนานะครับ รอบข้างที่ดินนะครับทิศตะวันออกก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะครับ อาชีพไร่มันการเกษตรไร่อ้อย <coughs> ที่ดินสวยนะครับที่ดินสวย ดินดี น้ำดีไฟดีนะครับ เหมาะกับ ร้านค้า ค้าขายปั๊มน้ำมันนะครับทำได้หมดเลย นะครับ ส่วนท่านใดสนใจอยู่ในงบของท่านนะครับไร่ละ250,000 บาทนะครับ ไร่ละ250,000 บาท ด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับได้เคลียร์ลิงก์เรียบร้อยแล้ว ที่ติดถนนดำนะครับ1งานประมาณ1งานฟ้านะครับ ได้โอนเป็นกรรมสิทธิ์นะครับซื้อเป็นโอนกรรมสิทธิ์ให้ ล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกให้ทางล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ดิน ก็จะติดถนนทางซ่องด้านเลยนะครับ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลง ทั้งซ่องแถบนะครับ เหมาะกับกิจการนะครับนี่เพื่อนบ้าน ลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เลย อยู่ตรงสามแยกพอดีเลยนะครับเยื้องสามแยกนะครับ ทุนท่านใดจะ เอามาซื้อ ได้เลยนะครับ อันนี้ถนนเป็นถนนเส้นสักกระโจมหนองปิงนะครับ ตำบลสักกระโจมหนองปิง ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เหมาะกับกิจการของท่านนะครับก็จะมีรถยนต์ มอเตอร์ไซค์นะครับวิ่งผ่านกันตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าเป็นทางเข้าหมู่บ้านใหญ่นะครับตำบลสู่ตำบล ที่สวยนะครับที่สวยมากเลย โอเคนะครับ